นั่นขันนี้เป็นของมารมันนะลูกนะ เราต้องเข้าใจด้วยนะ พวกเรามาเรียนไม่ถึงปฏิบัติไม่ถึงก็เป็นอย่างนั้นแหละคิดว่าเครื่องรางของขลังจะกันภูตผีปีศาจได้มีทาง ไม่สามารถกันพวกกรรมได้ กรรมเหนือที่สุดแม้แต่พระพุทธเจ้าก็ ยังไม่สามารถเหนือกรรมได้ โน่นเมื่อ ร่างกายแตกสลายร่างกายนี้เป็นของมันมันเนี่ยแตกสลายแล้วธาตุสี่ดินน้ำไฟลมไปตามธาตุต่างๆสมบูรณ์บริบูรณ์เหนือจิตอรหันต์นั่นเลยไม่มีใครสามารถเข้าไปยุ่งได้ นั่น ตอนนี้ตัดสินปัญหาทั้งหมด อันนี้ถ้าเราไปปฏิบัติไปก็เราจะทราบทันทีจะบอกว่าสิ่งนี้กั้นได้สิ่งนี้กั้นได้ ท่านให้รู้ตามความเป็นจริงไงลูกว่านี่มันเป็นแบบนี้ เพราะร่างกายนี้มันประชุมกันตั้งเป็นก้อนเป็นสิ่งปฏิกูลเน่าเหม็นมันเป็นของมารมัน ไม่มีทางหรอกลูกเนี่ยทำยังไงก็ไม่สามารถเหนือกรรมได้หรอกผลสุดท้ายก็ต้องตายไปตามกรรมแตกสลายไปตามกรรม ไม่มีเวทมนต์กลคาถากลคาถาใดๆที่จะปกป้องร่างกายนี้ให้เป็นอมตะ ดูต้องเข้าใจด้วย ร่างกายนี้มีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมชาติของมันอยู่อย่างนี้ ใครจะทำให้ร่างกายอยู่อย่างนี้ตลอดไปชั่วตลอดอนันตกาลเป็นไปไม่ได้ เราต้องเข้าใจตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาเป็นอย่างนี้ อย่างนั้นผู้ที่ไปหลงในเครื่องรางของขลังหลงฤทธิ์หลงเดช จึงยังไม่เข้าสู่ทางมรรคผล ไม่สามารถเข้าสู่อริยบุคคลชั้นต้นได้เลย พวกหลงฤทธิ์หลงเดช พวกเดรัจฉานวิชาพวกเครื่องรางของขลังต่างๆพวกทำเครื่องรางของขลังขายไม่สามารถเข้าสู่อริยบุคคลชั้นต้นได้เลย เพราะยังไปเชื่อสิ่งที่งมงายไร้สาระ ไม่ใช่หลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเลยนี่เราต้องเข้าใจอย่างนี้ มันต้องทวนกระแสโลกโลกเขาว่าดี พระพุทธเจ้าตรัสแล้วบอกว่าไม่ดี โลกเขาเห็นว่านี่สมควรพระพุทธเจ้าบอกว่าไม่สมควร โลกว่าเกิดดีพระพุทธเจ้าบอกว่าเกิดไม่ดีเกิดเป็นทุกข์ โลกเขาเห็นว่าเกิดนี้เป็นสุขพระพุทธเจ้าบอกว่าเกิดเป็นทุกข์ คนละแบบเลยนะลูกคนละโลกคนละเรื่อง ชาติเกิดเป็นทุกข์นี่เห็นไหมล่ะพระพุทธเจ้าตรัสนะชาติแก่เป็นทุกข์ชาติเจ็บเป็นทุกข์ชาติตายเป็นทุกข์ แต่พวกเราไม่ยอม ชาติเกิดนี่สุขโอ้ขอให้เกิดในโลกนี้มีความสุขเกิดเป็นมนุษย์ที่เป็นมนุษย์สมบัติเกิดเป็นเทพเทวาเทพสมบัติพรหมสมบัติไล่กันไปมีความสุขในการเกิด แต่พระเจ้าขวางโลกเลย เกิดเป็นทุกข์ชาติเกิดเป็นทุกข์เกิดไปอะไรก็ตามเป็นทุกข์หมดถ้าไม่เกิดก็ไม่มีความทุกข์ เห็นไหมล่ะขวางกันไหมล่ะเดี๋ยวพวกเราไม่ยอมนี่เครื่องรางของขลังนี่สามารถที่จะป้องกันภัยวิบัติได้ป้องกันความทุกข์ได้เมื่อได้เครื่องรางของขลังก็จะมีความสุขดูสิมันไปคนละทิศคนละเบกคนละโลกคนละเรื่องคนละจักรวาลเลยนะจากคำสอนกับการปฏิบัติของพระเถรเณรชีอุบาสกในปัจจุบัน นั่น มันคนละเรื่องนะ เราจะบอกว่าอ้าวก็สมัยปัจจุบันต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนี้อ้าวแล้วหลักคำสอนไว้ไหนล่ะ พระเรานี่มีเป็นหน้าที่มีหน้าที่และก็เป็นหน้าที่หน้าที่เดียวต้องรักษาหลักธรรมหลักวินัย รักษาหลักพระวินัยคือศีลของพระให้สมบูรณ์บริบูรณ์รักษาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าให้สมบูรณ์บริบูรณ์ นั่นสิ่งไหนที่ควรสิ่งไหนที่ไม่สมควรเราก็รู้ของเรา อันนี้มันไม่เป็นเหมือนที่เราคิด จากพุทธศาสนา ที่สง่างาม ตั้งแต่ สองพันห้าร้อย กว่าปีผลสุดท้ายเป็นยังไงอ้าว ทุกวันนี้พุทธศาสนาที่แท้พวกลูกเห็นไหมล่ะ แทบจะไม่เห็นเลย แทบจะไม่มีที่จะบอกว่าเป็นพุทธศาสนาที่แท้เลยเป็นพุทธพาณิชย์ไปเลยนั่นเป็นขบวนการใหญ่ เหมือนกับตั้งเป็นอั้งยี่ เหมือนกับตั้งเป็นมาเฟียเป็นขบวนใหญ่ในการทำงานเพื่อหาเงินนั่น มันก็มีแค่นั้น แล้วสิ่งที่มันถูกต้องดีงามทำไมจึงไม่กระทำกันนะ นี่เลยกึ่งพุทธกาลมันก็เลยจมไปจมไปดังที่ลูกเห็นพอหลวงปู่ออกมาเพื่อเอาความจริงออกแสดงก็เหมือนกับขวางงู ลุมเราแล้ว ก็ไม่สะทกสะท้านหรอกลูกนะ ถือว่าเป็นหน้าที่ ถ้าหลวงปู่ไม่พูดแล้วใครจะพูดล่ะ ถ้าหลวงปู่ไม่พูดเลยไม่แสดงเลยในความจากความจริงนี่ใครจะพูดล่ะ ก็จะอยู่งี้ต่อไป ครูบาอาจารย์ออกมาก็มาก่อสร้างนั่น นี่อะไรก่อสร้างสร้างโน่นสร้างนี่สร้างโบสถ์สร้างเจดีย์ แล้วสมัยก่อนมีไหมล่ะ พระพุทธเจ้าพาสร้างโบสถ์ไหม พระพุทธเจ้าพาสร้างเจดีย์ไหม คณะสงฆ์พาสร้างโบสถ์สร้างเจดีย์ไหมมันก็ไม่มี มีแต่วัตถุกาผู้ที่มั่งคั่งเศรษฐีกดุมพีราชามหากษัตริย์เป็นผู้ที่ดูแลพระพุทธศาสนาสร้างให้และก็อาราธนานิมนต์ครูบาอาจารย์ไปอยู่ในวัดวาอารามนั้น อย่าบอกว่าผ้าเหลืองนี่จะกันผีกันเปรตกันอันนี้ได้พันกันไม่ได้ แม้แต่ผีภายใน ใจภายในจิต อันตรธานสิ้นไปโคนวิชาแล้วเหมือน พระโมคคัลลาผู้มีฤทธิ์ ยักษ์ก็ยังเข้าไปสถิตอยู่ในลำไส้ใหญ่ขององค์ท่านจะว่าไง นั่นขันนี้เป็นของมารมันนะลูกนะ เราต้องเข้าใจด้วยนะ พวกเรามาเรียนไม่ถึงปฏิบัติไม่ถึงก็เป็นอย่างนั้นแหละไม่คิดว่าเครื่องรางของขลังจะกันพูดผีปีศาจได้มีทาง ไม่สามารถกันพวกกรรมได้ กรรมเหนือที่สุดแม้แต่พระพุทธเจ้าก็ ยังไม่สามารถเหนือกรรมได้ โน่นเมื่อ ร่างกายแตกสลายนี่ร่างกายนี้เป็นของมันมันเนี่ยแตกสลายแล้วธาตุสี่ดินน้ำไฟลมไปตามธาตุต่างๆสมบูรณ์บริบูรณ์เหลือจิตอรหันต์นั่นเลยไม่มีใครสามารถเข้าไปยุ่งได้ นั่น ตอนนี้ตัดสินปัญหาทั้งหมดเนี่ย อันนี้ถ้าเราไปปฏิบัติไปก็เราจะทราบทันทีจะบอกว่าสิ่งนี้กั้นได้สิ่งนี้กั้นได้ ท่านให้รู้ตามความเป็นจริงไงลูกว่านี่มันเป็นแบบนี้ เพราะร่างกายนี้มันประชุมกันตั้งเป็นก้อนเป็นสิ่งปฏิกูลเน่าเหม็นมันเป็นของมารมัน ไม่มีทางหรอกลูกเนี่ยทำยังไงก็ไม่สามารถเหนือกรรมได้หรอกผลสุดท้ายก็ต้องตายไปตามกรรมแตกสลายไปตามกรรม ไม่มีเวทมนต์กลคาถากลคาถาใดๆที่จะปกป้องร่างกายนี้ให้เป็นอมตะ ดูต้องเข้าใจด้วย ร่างกายนี้มีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมชาติของมันอยู่อย่างนี้ ใครจะทำให้ร่างกายอยู่อย่างนี้ตลอดไปชั่วตลอดอนันตกาลเป็นไปไม่ได้ เราต้องเข้าใจตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาเป็นอย่างนี้ อย่างนั้นผู้ที่ไปหลงในเครื่องรางของขลังหลงฤทธิ์หลงเดช จึงยังไม่เข้าสู่ทางมรรคผล ไม่สามารถเข้าสู่อริยบุคคลชั้นต้นได้เลย พวกหลงฤทธิ์หลงเดช พวกเดรัจฉานวิชาพวกเครื่องรางของขลังต่างๆ พวกทำเครื่องรางของขลังขายไม่สามารถเข้าสู่อริยบุคคลชั้นต้นได้เลย เพราะยังไปเชื่อสิ่งที่งมงายไร้สาระ ไม่ใช่หลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเลยนี่เราต้องเข้าใจอย่างนี้ มันต้องทวนกระแสโลกโลกเขาว่าดี พระพุทธเจ้าตรัสแล้วบอกว่าไม่ดี โลกเขาเห็นว่านี่สมควรพระพุทธเจ้าบอกว่าไม่สมควร โลกว่าเกิดดีพระพุทธเจ้าบอกว่าเกิดไม่ดีเกิดเป็นทุกข์ โลกเขาเห็นว่าเกิดนี้เป็นสุขพระพุทธเจ้าบอกว่าเกิดเป็นทุกข์ คนละแบบเลยนะลูกคนละโลกคนละเรื่อง ชาติเกิดเป็นทุกข์นี่เห็นไหมล่ะพระพุทธเจ้าตรัสนะชาติแก่เป็นทุกข์ชาติเจ็บเป็นทุกข์ชาติตายเป็นทุกข์ แต่พวกเราไม่ยอม ชาติเกิดนี่สุขโอ้ขอให้เกิดในโลกนี้มีความสุขเกิดเป็นมนุษย์ที่เป็นมนุษย์สมบัติเกิดเป็นเทพเทวาเทพสมบัติพรหมสมบัติไล่กันไปมีความสุขในการเกิด แต่พระเจ้าขวางโลกเลย เกิดเป็นทุกข์ชาติเกิดเป็นทุกข์เกิดไปอะไรก็ตามเป็นทุกข์หมด ถ้าไม่เกิดก็ไม่มีความทุกข์ เห็นไหมล่ะขวางกันไหมล่ะเดี๋ยวพวกเราไม่ยอมนี่เครื่องรางของขลังนี่สามารถที่จะป้องกันภัยวิบัติได้ป้องกันความทุกข์ได้เมื่อได้เครื่องรางของขลังไปจะมีความสุขดูสิมันไปคนละทิศคนละแบบคนละโลกคนละเรื่องคนละจักรวาลเลยนะจากคำสอนกับการปฏิบัติของพระเถรเณรชีอุบาสกในปัจจุบัน นั่น มันคนละเรื่องนะ เราจะบอกว่าอ้าวก็สมัยปัจจุบันต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนี้อ้าวแล้วหลักคำสอนไว้ไหนล่ะ พระเรานี่มีเป็นหน้าที่มีหน้าที่และก็เป็นหน้าที่หน้าที่เดียวต้องรักษาหลักธรรมหลักวินัย รักษาหลักพระวินัยคือศีลของพระให้สมบูรณ์บริบูรณ์รักษาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าให้สมบูรณ์บริบูรณ์ นั่นสิ่งไหนที่ควรสิ่งไหนที่ไม่สมควรเราก็รู้ของเรา อันนี้มันไม่เป็นเหมือนที่เราคิด จากพุทธศาสนา ที่สง่างาม ตั้งแต่ สองพันห้าร้อย กว่าปีผลสุดท้ายเป็นยังไงอ้าว ทุกวันนี้พุทธศาสนาที่แท้พวกลูกเห็นไหมล่ะ แทบจะไม่เห็นเลย แทบจะไม่มีที่จะบอกว่าเป็นพุทธศาสนาที่แท้เลยเป็นพุทธพาณิชย์ไปเลยนั่นเป็นขบวนการใหญ่ เหมือนกับตั้งเป็นอั้งยี่ เหมือนกับตั้งเป็นมาเฟียเป็นขบวนใหญ่ในการทำงานเพื่อหาเงินนั่น มันก็มีแค่นั้น แล้วสิ่งที่มันถูกต้องดีงามทำไมจึงไม่กระทำกันนะ นี่เลยกึ่งพุทธกาลมันก็เลยจมไปจมไปดังที่ลูกเห็นพอหลวงปู่ออกมาเพื่อเอาความจริงออกแสดงก็เหมือนกับขวางงู ลุมเราแล้ว ก็ไม่สะทกสะท้านหรอกลูกนะ ถือว่าเป็นหน้าที่ ถ้าหลวงปู่ไม่พูดแล้วใครจะพูดล่ะ ถ้าหลวงปู่ไม่พูดเลยไม่แสดงเลยในความจากความจริงนี่ใครจะพูดล่ะ ก็จะอยู่อย่างนี้ต่อไป ครูบาอาจารย์ออกมาก็มาก่อสร้างนั่น นี่อะไรก่อสร้างสร้างโน่นสร้างนี่สร้างโบสถ์สร้างเจดีย์ แล้วสมัยก่อนมีไหมล่ะ พระพุทธเจ้าพาสร้างโบสถ์ไหม พระพุทธเจ้าพาสร้างเจดีย์ไหม คณะสงฆ์พาสร้างโบสถ์สร้างเจดีย์ไหมมันก็ไม่มี มีแต่วัตถุกาผู้ที่มั่งคั่งเศรษฐีกดุมพีราชามหากษัตริย์เป็นผู้ที่ดูแลพระพุทธศาสนาสร้างให้และก็อาราธนานิมนต์ครูบาอาจารย์ไปอยู่ในวัดวาอารามนั้น